Sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe.
พวกเราสาธุดังๆ พร้อมกันสามครั้ง สาธุ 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 อนุโมทามิ
ให้พี่กบด้วย
พี่กบ ตอนนี้องค์หลวงปู่ท่านกำลังบรรจุพระบรมสารีริกธาตุ
สาธุ
บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ พร้อมทั้งของมงคล ทั้งทองคำ ทั้งอัญมณี ที่จะได้อัญเชิญประดิษฐานไว้บนยอดเจดีย์ ให้พวกเราได้ระลึกนึกถึงนะ ตอนนี้กำลังบรรจุใกล้จะแล้วเสร็จแล้ว
นี่แม่พระบรมสารีริกธาตุ อันไหนใส่ไม่ได้ไว้ก่อน
มา สำหรับพนักงานอัด
อันนี้
เจ้าหน้าที่ทำ
ใส่ถุงไว้ก่อนค่ะ
พวกเราน้อมจิตน้อมใจพวกเรามาร่วมบรรจุกับหลวงปู่ แม้จะไม่ได้บรรจุ
ปิดเลยไหม
ด้วยตัวของพวกเราเอง แต่ขอให้พวกเราน้อมจิตน้อมใจพวกเราได้มาร่วมบรรจุ
ครับ
พระบรมสารีริกธาตุพร้อมทั้งของมงคล ไม่ว่าจะเป็นทองคำอัญมณี ซึ่งเป็นสิ่งของที่มีมูลค่า เพื่อเป็นการบูชา พวกเราถ้าเกิดถ่ายภาพเสร็จแล้วก็ทยอยกันออกนะ เพื่อให้ศรัทธาสาธุชนได้เห็น ได้เห็นด้วยตา
อ้าว หลวงปู่หมุนเลย หมุนเลย แล้วเดี๋ยวผมจะหมุนให้แน่นอีกที
ว่าครั้งหนึ่งเราได้มีโอกาสได้มาร่วมกับองค์หลวงปู่
สาธุ
สาธุ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับ เดี๋ยวเฮียเขาหมุน
ครับ
พระอบที่บรรจุพระบรมสารีริกธาตุก็ทำด้วยทองคำ เงินและนาคนะ ห่อหุ้มเป็นชั้นๆ ในส่วนยอดก็จะมีอัญมณี ทั้งที่เป็นส่วนของทองคำเอง ส่วนที่เป็นอัญมณี ก็ขออนุโมทนาบุญกับพวกเราศรัทธาสาธุชน ลูกศิษย์ลูกหาองค์หลวงปู่ที่ได้มีส่วนร่วมในการสร้างฉัตรเจดีย์ หนึ่งเจดีย์ก็จะมีหนึ่งฉัตรนะ นี่ถือว่าพวกเราเป็นผู้มีส่วนในการสร้างศาสนสถาน ศาสนวัตถุ ให้คงอยู่คู่กับพระพุทธศาสนายาวนานไปอีก 5,000 ปี ตอนนี้หลวงปู่ท่านก็ได้
ยกไปนี่ได้ไหม หรือยกไปเลย
ยกอย่าง
ครูบายกเลย ครูบายกฐาน
จับตรงคออย่างเงี้ย
เกียร์
แป้งเจิมอยู่ไหน ใครเป็นคนเตรียมแป้งเจิม
อธิษฐานจิต